แล้วถ้าคุณติดเข้าไปแล้วเนี่ยคุณไม่ได้ติดคนเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้องติดด้วยนะหมาย
ถือว่านี่คืออาชญากรหมายเลขหนึ่งภาคกลางในยุคนั้นนะครับที่ได้มาถ่ายทอดอดีตบทเรียนเข้าไปอยู่ข้างในกี่ปี
13 ปี 6 เดือน
13 ปี
13ปี
สิ่งที่คิดได้หลังจากที่ออกมา
หลัง
มีอะไรที่อยากถ่ายทอดน้องๆในปัจจุบันที่กำลังหลงเกี่ยวกับข้องกับยาเสพติดและกระทำความผิดในทุกๆรูปแบบอยู่ตอนนี้
ก็ เป็น ตอนนี้เลยนะครับก็เชื่อเถอะว่ายังไงมันก็ไม่รอด
ไม่รอด
ถ้ายิ่งตอนนี้คือมันวัฒนธรรมหรืออะไรเนี่ยมันเปลี่ยนโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว
โลกมันเปลี่ยน
หนึ่งเลยกล้องวงจรปิดมีทุกที่ครับ
ใช่
แล้ว พยายามนะครับผมตอนแรกออกมาเนี่ยผมยังไม่ใช่คนดี 100% ผมยังกลับไปวงจรเดิมๆ
เอาเหรอ
ถูกต้องครับพี่เพียงแต่ไม่โดนจับแค่นั้นเอง
อ๋อ
คือ นักมวยเนาะพี่เนาะ
อ่า
มันหยุดชกปุ๊บ
อ่า
เราไม่มีรายการ
อ่า
จะทำยังไงว่าหารายได้
อ่า
ก็ที่มันไม่เหนื่อยก็คือมีอย่างเดียว
ออกมาตอนปีพ.ศ. เท่าไหร่
ปี 2556
56ตอนนั้นยาก็ยังเกลื่อนอยู่
ใช่ครับ
ยัง
ก็กลับไปวังวนเดิมๆในอีกประมาณ2 ปี
2 ปีเลยแต่ไม่เกม
2 ปีครับ ไม่เกม
อ่า
ก็ค้าเสพเล่นเละเทะทุกคนที่ เคยเห็นผมเคยเจอกันเนี่ยจะรู้เลยครับว่าสภาพผมณตอนเป็นยังไง
อ่า อ่า อ่า
ก็คือไม่มีใครเอาเลยเอาตรงครับพี่ไม่มีใครเอาไม่มีใครรู้สึกแบบ
อ๋อ
อยากจะคบหา
อ่า
เพราะว่าเรายุ่งกับยาเสพติด
อ๋อ
นะครับแล้ว จนวันหนึ่งแล้วอ่ะด้วยความคิดแล้วก็ภรรยาด้วยครับ
มาคิดได้เพราะเมื่อเวลามันเปลี่ยนไปใช่ไหม
ครับผม มันเปลี่ยนไปด้วยครับแล้วก็เกมภรรยาด้วยอะไรเงี้ยคือตอนที่คบกันแล้วก็เขายังไม่รู้ว่าเราค้ายา
อืม อืม
เพราะว่ามีอีกคือเคสเพื่อนเขาอะโทรมาหาภรรยาผมเพื่อนเขานะครับโทรมาบอกว่า
อืม
มึงไปคบได้ไงเนี่ยอาชญากรหมายเลขหนึ่งภาคกลางเลยนะ
อ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ื ม
ใช่
นี่คืออาชญากรหมายเลขหนึ่งภาคกลางในยุคนั้นนะครับที่ได้มาถ่ายทอดอดีตบทเรียน ก่อนทิ้งท้ายในคลิปของพี่จอนนี่ฝากเอ็มเอาประสบการณ์ที่มันเลวร้ายที่มันไม่ดีสอนน้องๆในปัจจุบันนะครับ
ก็สิ่งหนึ่งเลยครับนะทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราครับนะฮะอย่าไปโทษเพื่อนนะฮะอย่าไปโทษคนนั้นคนนี้เพราะว่าการที่เราทำตรงนี้นะครับนะมันอยู่ที่ตัวของเรา
อืม อืม
ไม่มีใครมาบังคับเราได้นะครับไม่มีใครมาบังคับเราได้ว่าเฮ้ยไปค้ายาเฮ้ยไปเล่นยา
อืมอืม อืม อืม
และสิ่งสุดท้ายเลยนะครับสำหรับนักวัยรุ่นนะครับนะ
อืม
คุณก้าวพลาดเข้าไปนะเพื่อนที่บอกว่ารักคุณนะครับ
อืม
เพื่อนที่ว่าตายแทนกันได้นะครับผมนะยกตัวอย่างนะฮะ13 ปี 6 เดือนผมรอแค่กระดาษใบเดียวคือเขียนจดหมายหาผมหน่อย
อืม
ไม่มีครับ
อ
มีแต่พ่อืแม่
ม
มีแต่พ่อแม่ครับที่ไปเยี่ยมืเรา
อ ม
และถ้าคุณติดเข้าไปแล้วเนี่ยคุณไม่ได้ติดคนเดียวนะครับ
อืม อ่า
พ่อแม่พี่น้องติดด้วยนะหมายถึง
ถือว่าติดด้วยความรู้สึก
ต้องไปส่งเสียคุณตลอด
อ๋อ
เหมือนคุณนะดึงครอบครัวเข้ามา
โอ้โห
นะฮะ นี่แหละคือพอเราโตแล้วเราก็คิดได้แล้วว่า
ใช่
มันเสียเวลานะครับเสียเวลาเสียโอกาสนะแล้วว่าคนที่ออกมาแล้วนะครับผมอยากจะฝากนะสำหรับคำว่าโอกาสอ่ะถ้าคุณไม่คว้ามันนะฮะ
อืม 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 อืม
มันเหมือนไอติมพี่
อ่า
โอกาสก็เหมือนไอติมถ้าไม่รีบกินแม่งละลายหายไปเลย
ถูกต้องอ่า
นะครับ สิ่งหนึ่งส่วน คำว่าโอกาสนะครับผมเคยให้โอกาสของคนที่เคยผิดพลาดเหมือนกัน
อืม
แต่เขาไม่รับตรงนั้นมันก็ทำให้คนอื่นเนี่ยที่รอโอกาสจริงๆเนี่ย
อืม อืม
ผิด ไม่ได้
โอ้วันนี้คลิปนี้นะครับได้ประโยชน์มากๆสำหรับหลายๆคนที่กำลังคิดอะไรอยู่
นะ ครับ
คิดผิดคิดหลงผิดนะครับนี่คืออดีตอาชญากรเบอร์ต้นๆของภาคกลางในยุคนั้น เขาขนาดเขาเก่งกาจแค่ไหนสุดท้ายเขาก็คิดได้ครับแล้วคุณล่ะ ตอนนี้ที่คุณกำลังคิดผิดทำผิดหลงผิดอยู่จะคิดได้ไหมหากดูคลิปนี้กลับไปย้อนมองตัวเองและไปเตือนตัวเองนะพี่จอนนี่และเอ็มตัวลายเป็นกำลังใจให้หลายๆคนที่กำลังหลงผิดนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ ครับผม
กลับคืนสู่สังคมดีๆ ทุกคนพร้อมต้อนรับคุณเสมอ
ใช่ครับใช่
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณมากเอ็มขอบคุณมากนะครับมีโอกาสมาเที่ยวจอนนี่แซบอุบลราชธานีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ